หนึ่ง เออกะมึงคิดว่ารักชอบโกรธไม่เกี่ยวกับโกรธดิรักกับชอบแล้วก็หลงนี่มันต่างกันยังไงวะเอารักก่อนรักคืออะไรวะ
ต่างดิ รักเหรอรักก็คือแบบถ้าสำหรับฉันนะสมมติฉันมีคนรักใช่ปะเขาอะก็คือปัจจัยห้าของฉันไปเลยเว้ย
ใช่ใช่ ทำไมต้องเป็นปัจจัยห้าวะ
คือแบบขาดไม่ได้อะก็คือขาดไม่ได้ไง
อ้าวแล้วรักนี่มันต้องเกิดขึ้นจากคนสองคนไม่ใช่เหรอวะนั่นแปลว่าความรักไม่ใช่เหรอเพราะว่าถ้าสมมติมึงไปชอบเขาแบบมึงไปรักเขาฝ่ายเดียวนั่นก็เป็นการชอบไม่ใช่เหรอ
อืม ก็ใช่ไง
เอ้า
ก็คือมันคือแบบความรู้สึกของเราฝ่ายเดียว
ก็รัก รักคืออะไร ก็ก็ชอบก็ชอบก็คือความรู้สึกของเราฝ่ายเดียวรักมันก็ต้องมีสองคนดิมึงจะให้รักมันมีแบบคนเดียวไม่ได้เว้ย
รักก็คือเหมือนแบบสมมติเรา เออก็ไม่บางทีชอบนะเขาแบบสมมติเราอะตามจีบตอนแรกเขาไม่ชอบเราแต่สักพักเขาชอบเราไปเรื่อยมันก็กลายเป็นชอบกับชอบมันก็อาจจะเป็นรักไง
ชอบกับชอบเกิดเป็นรักแต่ถ้าสมมติเราไปชอบเขาฝ่ายเดียวมันก็ได้เข้ากับชอบปะวะ
ก็จริง
ชอบกับหลงนี่มันต่างกันไงวะ
ชอบกับหลงเหรอหลงก็คือเหมือนแบบสมมตินะหลงแบบหัวปักหัวปำเหมือนแบบหลง
หลงก็คือมึงเข้าภูเขาแล้วก็แบบเดินหลงทางอะไรเงี้ย
ไม่ใช่อันนั้นมันหลงทางคือแบบเหมือนแบบหลงก็คือเหมือนแบบสมมตินะเวลาเขาทำแบบเขาไปยิงฆ่าคนตายเอ้ยไม่ไม่ได้ฆ่าคนตายอย่างขนาดนั้นคืออันนั้นคือแบบไม่อยู่กันแต่เหมือนแบบเขาไปทำอะไรผิดเนี่ยอย่างเช่นเขาเหมือนแบบทำผิดในห้องเหมือนแบบเขาโดนครูดุใช่ป่ะเราก็ยังแบบอุ้ยเขาน่ารักอะเขาแบบอุ้ยขนาดโดนครูดุน่าอ่านเนี่ยคือหลงเลยถ้าเหมือนแบบทำอะไรผิดไม่เคยอ่ะไปทำอะไรเขาแบบทำอะไรก็แบบไม่ผิดในสายตาสมมติอันนี้มันทำผิดจริงๆแต่ตีคนที่ชอบคือเอ้ยแต่ว่าคนที่หลงอะเขาจะบอกว่าไม่ผิดเขาทำถูกค่ะ
หาฆ่าคนตาย what the fuck เกี่ยวอะไร อ่า อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เออ
แล้วถ้าสมมติแบบกูสมมติว่าสมมติสมมติกูชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันนะสมมติกูชอบผู้หญิงคนหนึ่งอะแล้วเขาไม่ได้ชอบกูกลับมันก็จะเรียกชอบปะวะแล้วถ้าสมมติเขายังโดนครูด่าแล้วกูก็ชอบเขาก็กูก็หลงเขาดิก็ชอบกับหลงต่างกันไง
ก็จริงใช่จริงชอบคือแบบเหมือนแบบมันแบบ
ชอบคือการแอบชอบก็ค่อยๆเข้าจีบอะไรเงี้ย
อยากเจอตลอดเวลาเออแบบ อืมแบบเหมือนแบบอยู่ห่างๆอยากห่วงๆแบบว่าเออที่ผมยังคิดถึงอยู่ห่างๆแต่พอหลงอ่ะก็คือแบบ
ใช่ปะวะ อืม
ฉันต้องการอยู่กับเขาฉันต้องแบบอยากไปอยู่บ้านเขาอยากอยากมีเขาเป็นผัวมีอยากอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหม
มันใช่เหรอวะอ๋อ
จริงแล้วก็เราก็จะไม่สนข้อสิ่งของเขาถ้าเราหลงอ่ะเราก็แบบ
ก็เท่ากับว่าหลง
อืมฉันไม่สนเขาจะเป็นอย่างนี้เออ
หลงโกรธหลงแล้วก็ไปชอบชอบแล้วก็ไปรักเหรอใช่ปะวะถ้าเรียงตามลำดับ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
เหรอวะ
ก็ใช่นะเพราะเหมือนแบบพอเราหลงเขาปุ๊บอ่ะฉันชอบเขาเลยอ่ะแล้วต่อไปเขาชอบเขาก็ชอบฉันกลับเออก็รักเลยแล้วก็เป็นผัวเมียกันนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า เอาแล้วถ้าสมมติกูไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะแล้วเขาก็ไม่ได้ชอบกูกลับอ่ะก็เท่ากับว่าก็ชอบนกเหรอก็ต้องใช่ดิ
ก็เท่ากับว่าแกรักฝ่ายเดียว
แล้วถ้าสมมติกูไปหลงเขาอ่ะแล้วเขาก็ชอบกูกลับอ่ะแต่กูไม่ได้ชอบเขากูแค่หลงเขาอ่ะแล้วเขาชอบกูกลับอ่ะ
ฮะ อ่า
ทฤษฎี
เป็นปฏิสัมพันธ์มนุษย์ แบบสมองที่แบบสลับกันหรือเปล่าเนี่ยงง
ฮะ
แต่มันก็อาจจะมีจริงๆแบบพอเราไปหลงเขา
โอเคช่างแม่งเรื่องรักกับหลง
อ๋อก็จริงช่างมันเถอะ
เอาง่ายๆก็คือรักก็เกิดจากคนสองคนมารักกันส่วนชอบก็คือมึงไปชอบเขาฝ่ายเดียว
ใช่
ส่วนหลงก็คือไม่ว่าเขาจะทำเชี่ยอะไรมึงก็ชอบประมาณนั้น
ใช่
อ๋อ
สุดท้ายพอรักกันใช่ไหมแล้วพอแบบอยู่ด้วยกันแต่งงานกันใช่ไหมก็เย็ดกันนั่นแหละ
หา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  ลองมาตั้งทฤษฎีดีกว่า ทฤษฎีอะไรดีวะเอ่อทฤษฎีทุกคนเป็นหนูแฮมสเตอร์
ทฤษฎี พีทาโกรัส พีทาโกรัส อ๋อทฤษฎี
แล้วถ้าสมมติ
ไอหนูแฮมสเตอร์เหรอที่มันแบบ
ทฤษฎีหนูแฮมสเตอร์
c กำลังสองบวกเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองป่ะอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นสูตรพีทาโกรัสเว้ย ไม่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 ทฤษฎีแฮมสเตอร์อะเออมึงว่าแฮมสเตอร์เมื่อก่อนมันตัวใหญ่ป่าวะเพราะเขาบอกว่าสัตว์เมื่อก่อนมันจะตัวใหญ่
ขอโทษ แฮมสเตอร์ที่อยู่ในเซเว่นป่ะ
ฮะ What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของมึงอะ ไม่น่าใช่มั้ง กูว่าไม่น่าใช่แล้ว
ไม่ และแฮมสเตอร์คืออะไรก่อน
แฮมสเตอร์ก็หนูแฮมสเตอร์อะสายพันธุ์หนูอะ
อ๋อ
หนูแฮมสเตอร์อะเออ
อ๋อฮะอือฮะ
เออนั่นแหละหนูแฮมสเตอร์
หนูแฮมสเตอร์ก็คือแบบ สัตว์ที่แบบวิ่งอยู่ในวงกลมหมุนๆไปแล้วก็อ้วกแตก
ก็ก็ใช่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วหนูแฮมสเตอร์กูคือกูถามว่าเมื่อก่อนมันตัวใหญ่ไหมเพราะว่าเมื่อก่อนสัตว์ที่ตัวเล็กในปัจจุบันคือแม่งใหญ่เนี่ยเมื่อก่อน
อืม
แม่งใหญ่ดิมึงคิดว่ากูเฟี้ยวมากอะฮะมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากอะฮะมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
ไม่รู้ เพราะว่าฉันเป็นคน
เป็นคนเนาะทำตัวอย่างควาย
ไม่รู้อะ แต่
ทำตัวอย่างควาย
ไม่รู้อะแต่แบบ แต่แบบมันก็ตัวคล้ายๆกระต่ายนะ
ฮะ อะไร คล้ายๆกระต่ายแฮมสเตอร์แม่งตัวเท่า ฮะ มันเกี่ยวหาอะไรกับที่มึงมึงเกี่ยวอะไรกับที่สวยแล้วก็ปิดไมค์มันใช่เหรอวะ
โอเคนะ เพราะกู
ไม่ใช่
ใช่
โอเคแล้วถ้าสมมติเราเมื่อกี้เราพูดเรื่องชอบกับหลงแล้วช่างแม่งแฮมสเตอร์ไป แล้วชอบคือเอ้าเชี่ยนี่ปิดไมค์แล้วเอ้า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 
อืม
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วชอบอะสมมติกูชอบอ่ะอันนี้กูพูดความจริงเลยกูชอบว่า ไอ โฟร์ อีฟ ครับอ่ะอย่างเงี้ยแล้วชอบ ก็แค่ชอบแต่เขาไม่รู้จักเรามันก็เรียกว่าการชอบฝ่ายเดียวอะดิ ใช่ปะ
ไม่แก
ใช่ปะวะ
แกต้องแยกให้ถูกแบบว่า ปลื้มกับชอบอะมันต่างกันนะเว้ย
ปลื้มก็ชอบ อ่ะ
ปลื้มอะก็คือเหมือนแบบแอบไปแอบชอบเขาก็คือเหมือนแกแอบปลื้มอะอะแบบเอ้ยฉันชอบเขาอะแบบว่า
ปลื้ม ปลื้มก็คือแอบชอบดิ อ่ะ
ไม่เออมันก็มันมันไม่เชิงแอบชอบมันคือเหมือนแบบว่าเราอะชอบแต่เราไม่ได้คิดจะแบบเอาเขามาเป็นแฟน
อ่ะแล้วถ้าสมมติกูคิดอ่ะ
อืมนั่นคือชอบอะค่ะ
เอาไอ้สัส เอ๊ะเดี๋ยวนะกูกำลังมองหารอบๆเพื่ออาจจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
อืม
เฮ้ยเราลองมาตั้งทฤษฎีกันดีกว่า ทฤษฎีทุกคนเป็นชาวบางระจัน
อี
แล้วมึงคิดว่าเมื่อก่อนในชาตินี้มันจะเป็นนักรบคนไหนอ่ะ
ให้กูไปออกรบอีกแล้ว กูเหรอกูก็เป็นแบบอยู่บ้านอยู่อืมตำน้ำพริกอยู่อ่ะผัวกูเอง
อ้าวแล้วใครอยู่ในโปรไฟล์มึงอะ แล้วใคร อะฮะเดี๋ยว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 
ล้อเล่นนะคะเขาเป็นศิลปินค่ะ มึงตัดช็อตนี้ออกนะไม่เอาลงเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนคนกระทืบ
ใช่เหรอวะเดี๋ยว <laughs>
ไม่เอาเดี๋ยวโดนคนกระทืบกลัวไม่เอา
อ่าอ่าอ่า อ่า
ตัดออก
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เออคือเหมือนแบบจะถามว่าอะไรนะ
โถยเหี้ย
จะ ถามว่าอะไรนะ
ไม่กูถามว่าคนในโปรไฟล์มันคืออะไร ช่างแม่งบางระจันแล้วกูช่างแม่งทุกอย่างเลยที่กูคิดได้เนี่ย
อ๋อเป็นศิลปิน เอออืมจริง
ช่างแม่งบางระจันแล้วเรามาตั้งทฤษฎีอย่างอื่นดีกว่า ทฤษฎีถ้าสมมติโลกนี้ไม่มีโทรศัพท์อะ
มีโทรศัพท์เหรอ
สมมติสมมติเอ่อสมมติสมมติใครวะอ่ะสมมติมาร์คซักเกอร์เบิร์กเงี้ยมาร์คซักเกอร์เบิร์กคิดค้นอะไรวะมาร์คซักเกอร์เบิร์กคิดค้นหลอดไฟเออนั่นแหละถ้าสมมติเขาไม่ได้คิดค้นหลอดไฟขึ้นมามันจะไม่มีไฟฟ้าใช้เลย
อืมก็จะใช้โทรเลข
แล้วเราจะอยู่กันไงวะ
เดี๋ยวนะมาร์คซักเกอร์เบิร์กไม่ได้คิด
เขาคิดค้นหลอดไฟกูถามเขามาแล้วกูเจอเขาที่เซ็นทรัลมา กูกูไปเจอเขาเขากำลังเขากำลังซื้อนี่อยู่เลยเขากำลังซื้อหลอดไฟไปใช้
อ๋อเหรอ อืม
แล้วกูก็เดินเข้าไปถามเขาว่าทำไมถึงซื้อหลอดไฟไปใช้เขาบอกว่าที่เขาผลิตออกมาแม่งโง่เง่า
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
ใช่ใช่ใช่
มึงนี่ ต่อเชื่อมต่อกันเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่เชื่อมต่อเก่งแต่ยังไงก็ไม่รู้กูชอบว่า ไอ โฟร์ อี
จ้ะ
เพลงเพราะดีใช่ใช่ใช่เพลงเพราะดีเอาเพลงเขามาทำ intro แม่ง
อ่ะ เออ
เออ เชื่ออะไรวะเนี่ย เนี่ยสรุปแล้วรักชอบโกรธหลงนี่ต่างกันไงนะ
อีสัตว์
<laughs>